เนเธอร์แลนด์มีปัญหาดราม่าในแคมป์เพราะว่าพี่เว้าครับเวกฮอร์สเจอยูเลียนทิมเบอร์ เข้าบอลจังหวะนี้ครับนี่ผมถึงบอกไง เข้าไปใน ข้อเท้าเลยครับ
คือจังหวะมันแค่เล่นลิงกัน
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลงเต็มเกมไม่ได้ลงแบบว่า สิบเอ็ด สิบเอ็ด หรือ เจ็ด เจ็ด ด้วยนะ
ใช่ฮะยังไม่ใช่ small size นะโอ้โหยันเข้าไปแบบนี้ แม้ว่าจะไม่ใช่ไม่น่าจะใช่ปุ่มเหล็กนะ แต่เวกฮอร์สก็เคืองนะครับเดือดร้อนถึงโรนัลด์คูมัน
บอกว่าเข้ามาปรามก่อนเลยมาห้ามทับก่อนเดี๋ยวมันจะถึงขั้นวางหมัดวางมวยกันมากกว่านี้
อืม ใช่ครับ
สุดท้ายก็บอกว่าเวคฮอสเนี่ยคูมันจะเข้ามาปรามแล้วอารมณ์พี่แกยังไม่เย็นลงเลย
อืม
เดินออกเลยคือเดินออกแบบว่าผมไม่ซ้อมต่อแล้วแต่ว่าก็ยังคงไปรอเพื่อนๆอยู่สุดท้ายพออ่าซ้อมจบปุ๊บเนี่ย
อืม
แกเดินเข้าห้องแต่งตัวเลยไม่รอเพื่อนๆไม่รอ cool down เลยอ่ะ
มีมีภาพไอ้นี่ด้วยนะไอ้ปั่นจักรยานออกไปเลยอ่ะ โอ้แต่ว่าจริงๆแกเป็นคนที่ เจ้าลมอยู่แล้วนะสำหรับวาเวคอร์นะครับแต่ว่านี่ทิมเบอร์ก็เปิดปุ่มหน้าเกลียดกันไปหน่อยนะครับก็เลยมีปัญหาดราม่ากันนิดหน่อยซึ่งก็ ถือว่าเกิดขึ้นบ่อยฮะในในแคมป์ของเนเธอร์แลนด์นะครับหลายครั้งแล้วนะ
อืม
ที่มีเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
เออจริงนะพอพอพอพูดมันคิดถึงสมัยก่อนเนี่ยเนเธอร์แลนด์เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องเรื่องทีมที่รวม นักเตะศิลปิน
ใช่ฝรั่งเศส
อารมณ์ art art ติดๆเนี่ยเออ
ฮอลแลนด์แบบนี้ <laughs> ปั่นปั่นจักรยานออกไปเลย ผมเคยเจอตัวจริงเขานะเขาเป็นคน passion สูงมากนะ
อืม
หมายถึงเฟกฮอร์สอะเจอในช่วงท้าย season กับปีศาจแดงอะ
ครับ
ทีนี้เฟอร์จิลฟานไดเป็นไงครับ
บอกว่า
อำลาทีมชาติไหม
สามสิบสามผมยังดีพอครับฟานไดบอกว่าผมยังดีพอยังโอเคแหละอาจจะยอมรับว่าอนาคตตัวเองยังไม่แน่นอนเพราะว่าก็กำลังเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายกับลิเวอร์พูลด้วยแต่ว่าทีมชาติเนี่ยยังคงโฟกัสอยู่ว่าบอลโลกที่สามชาติอเมริกาเหนือเนี่ยผมขอไปลุยบอลโลกอีกสมัยยังคงมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูล
อืม ครับ อืม อืม
ตอนนี้ก็ยังคงฟอร์มดีเยี่ยมอยู่ร่างกายก็ยังคงดีเยี่ยมอยู่อยากไปเล่นที่บอลโลกอีกสมัยหนึ่ง
อืม ครับ
ยังไม่ยอมแพ้กับการจะยังไม่มีความคิดว่าจะ retire ทีมชาติเร็วๆนี้นะครับ
ก็เหมาะสมเนอะเป็นกองหลังที่เก่งจริงเล่นประคองรุ่นน้องได้หมดนะครับทีนี้คนที่เจ็บไปก่อนหน้านี้ก็คือเนี่ยริคาโดคาราฟิโอลี่เนี่ยครับ
อืม
โหเป็นจังหวะโชคร้ายมากนะครับเจอ คือเดเบเล่เจอเสียบแล้วหันมากระแทกโดนเขาโดยไม่ตั้งไม่ได้ตั้งใจนะครับ
คือเป็นจังหวะที่แบบเขาเรียกว่านะจังหวะสองจังหวะสามอ่ะ
ใช่ เสียบไปหมุนสามซอไปเสร็จแล้วไปอัดครับ ล่าสุดเนี่ยคือตามคาดเลยเมื่อวาน ก็มีกระแสข่าวว่าเขาจะเจ็บหนักหรือเปล่านะครับอย่างไรก็ตามเขากลับอาร์เซนอลทันทีนะฮะ
อืม
ไม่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 มีความที่ต้องไปเสี่ยงนะครับสตาฟโค้ชก็ตัดสินใจว่าส่งกลับไปให้กับทีมแพทย์สโมสรตรวจดีกว่า
ครับแล้วอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้
นะเพราะว่าเดี๋ยว <laughs> ใช่ นอร์ทลอนดอนดาร์บี้ไง โอ้โหดูทรงแล้วเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ
แล้วสปาเลตตีก็ยอมรับว่าเดี๋ยวเกมเจอกับอิสราเอลคืนนี้เนี่ยอาจต้องมีการปรับเปลี่ยนทีม
อืม
ครึ่งทีมอ่ะเพราะว่านักเตะก็เจ็บกันหลายคนแต่ว่า
ครับ
confirm ว่าคนที่ลงตัวจริงแน่หนึ่งคนเนี่ยก็คือบาสโตนี่เพราะว่าไม่อยากเปลี่ยนเซนเตอร์ฮาฟเนี่ยไปพร้อมกันทั้งคู่อ่ะเพราะว่าไปคนหนึ่งแล้วคาราฟิออรี่นะครับกับปืนใหญ่ไปแล้ว
อืม หลายคนอืม สามคนแล้วที่มีปัญหาเรื่อง กลัวจากการบาดเจ็บเนี่ย
ใช่
ใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวคืนนี้จริงๆมีเกมใหญ่อีกหนึ่งแมตช์นะ
อืม
ลงสนามอะสำหรับฟุตบอลทีมชาตินะ
เนเธอร์แลนด์เยอรมัน
เออเป็นเกมเป็นอีกหนึ่งบิ๊กแมตช์เลยอะในค่ำคืนวันจันทร์นะครับก่อนที่จะกลับมาสโมสรนะฮะ
ด้วย